ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ ตรวจด่านเถื่อนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ด่านเถื่อนนี่หมายความว่ายังไงครับ ความหมายของด่านเถื่อนคือด่านที่มันไม่มีกฎหมายรองรับไง มันไม่ชอบด้วยกฎหมายไง ด่านที่ไม่ถูกต้อง นะฮะความหมายของด่านเถื่อนเนี่ย เห็นคนออกมาพูดว่าด่านเถื่อนเนี่ย ตรวจนู่นตรวจนี่ไม่ได้ไปตรวจอะไรหรอกครับมันก็ใช้สิทธิการรับตามรัฐธรรมนูญนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ ที่ไปติดต่อสอบถามก็สอบถามกันได้ครับ เพราะในส่วนที่การ ตั้งด่านบนท้องถนนเนี่ย ก็สอบถามไปยังท่านผู้พิพากษาศาลหัวหน้าคณะผู้พิพากษาศาลเนี่ย ผมก็ถามดูแล้วประชาชนผมเป็นประชาชนคนหนึ่งเมื่อผมไม่ทราบข้อกฎหมายผมก็ต้องถามผู้รู้ฮะ มันไม่มีกฎหมายรองรับหรอกครับการตั้งด่านบนท้องถนนเนี่ย แล้วทำไมถึงตั้งได้ก็ใช้อำนาจของหน่วยงานนี่แหละครับ ตามประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือจุดตรวจบนท้องถนนนี่ก็ใส่อาศัย อำนาจของ ผู้บังคับการจังหวัดนะครับเป็นผู้อนุมัติในการตั้งจุดตรวจนะครับพี่น้องครับ นอกนั้นก็เป็นระเบียบครับมันเป็นระเบียบภายในครับไม่ใช่ข้อกฎหมายนะครับเป็นระเบียบ แต่ในกฎหมายไม่มีกฎหมายใดให้ตั้งด่านบนท้องถนนได้นะครับ ครับสวัสดีครับผม